อีกไหมหันหน้าไปหากล้องเร็ว เดี๋ยวครูเอาให้ อย่าให้หกนะคะ ดูหลอดอันเล็กก่อน หลอดอันเล็กใช้ได้ไหม ไป เอาไปกินลูกถือดีๆถือดีๆ เข้ามาตรงนี้ก็ได้มานั่งลงนั่งลงนั่งลง อ้าวชิมสิอร่อยไหมชิมก่อน อร่อยไหมครับเอาไปเลยค่ะ นั่งระวังระวังไปค่ะไป มาโอเชียนโอเชียนโอเชียน ใครอีกอ้าวสปายค่ะสปาย นั่งลงสปายนั่งลงนั่งลง ไปค่ะ ชีต้าชีต้าค่ะชีต้าชีต้าก่อนค่ะ นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงไหว้สวยๆค่ะเก่งมากได้ทุกคนค่ะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วถ้าน้ำหวานหมดแล้วเราก็ ไม่ เราก็กินผลไม้เฉยๆก็ได้ ใช่ไหมคะ นักเรียนเข้ามาในห้องสิ เลโอรีบไปรีบมาเลโอ เข้ามาในห้องค่ะ อ้าวอ้าวต่อไปเราจะกินผลไม้อร่อยๆนั่งลงค่ะ นั่งลงนั่งลง
มันเป็นจริงเหรอ
เอา มากลับจับไว้เอามือจับไว้ ไอ้มานั่งทางนี้ก็ได้ไหมไอ้
หนูล่ะครับ
นั่งทางนี้ หันหน้ามาให้เห็นกล้องไหม เห็นกล้องไหมหันหน้ามาขยับมาขยับมาขยับมาหาครูนี่ อ้าวโยตัวขึ้นโยตัวขึ้นยืนโยขึ้นโยขึ้น แบบนี้แหละเห็นแล้วโอเคค่ะ นะเล่นกับกล้องก็ได้ทำเลย หันหน้าไปสิไอ้จะได้เห็นไอ้ เอฟ
เย็นมากเลยเยอะเลยครับคุณพี่ เรามาเยอะมากเลยครับนี่ดูสิดูสิดูสิด้วยกัน
ไม่เอาชีต้า ไม่ดื้อ ไม่ดื้อค่ะไม่น่ารักนะ พอแล้วลูกพอแล้ว จึ๊บ
ฝากอะไรกันแจ้
แบ่งเพื่อนกินด้วยล่ะลูกกินด้วยกันมันจะได้หมดเร็ว อย่าไปใส่ปากมันจะสกปรกนะคะ
ว่านี่ให้ใส่ของไม่ได้เอาให้กิน ลูกครับ
ครับ
ไอ้บ้า
อ่ะขอฝาหน่อย ไม่ดื้อนะนั่งฟ้านั่งลงกินให้เรียบร้อยค่ะคนเก่งเร็ว อ่ะดูซิอร่อยไหม นะคะไปเอาไปค่ะเดินดีๆเดินดีๆจะทำหก อ้าวแก้วต่อไป ไอ้มานั่งฟากนี้มาช่วยคุณครูทางนี้ก็ได้ลูกไอ้ เอฟอยู่ฟากนี้ ขยับมาให้เห็นกล้องแล้วลูกเห็นให้เห็น อย่าเพิ่งค่ะใส่น้ำแข็งก่อน มาเอาอันเดียวอันเดียว โอ้น่ารักจังเลยเดี๋ยวจะได้กินผลไม้มียังเหลือกล้วยนะคะ ต้นเทียนต้นเทียนค่ะเชิญค่ะ นั่งลง อ้าวหันดูกล้องหน่อยนะต้นเทียน ลองชิมซิอร่อยไหม
อันนี้ชื่อว่าน้องต้นเทียนครับ
อร่อ ยคนนี้ชื่ออะไรนะ
น้องต้นเทียน
เป็นไงสวยไหมต้นเทียน สวยไหมโอเคค่ะต่อไปค่ะ น้ำแข็งใส่ เดี๋ยวตักน้ำแข็งก่อนไม่ต้องหนูไม่ต้องจับลูก
ขอเอากล้วย
อ่ะ เอาฝาใส่หน่อยไอ้เอาฝา ช่วยคุณครูฝาใส่ โอ้มันจะหกนะนี่ <laughs> ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ อารันค่ะอารัน อารันออกมา อารันมาทางนี้ลูก อารันมานี่มานี่ ไหว้สวยๆครับนั่งลงลองชิมสิดูกล้องดูกล้อง อ่ะชิม หันดูกล้องสิอร่อยไหมหันดูกล้อง ยกนิ้วมือสิ อร่อยหันก้มลงก้มลงให้เห็นตัวหนูด้วย อ่ะไปค่ะ นั่งลงเดี๋ยวครูจะให้สองคนนี้ให้นั่งลงนั่งรอนั่งรอนั่งรอ ได้สองแก้วเนาะมาอีกแก้วหนึ่งมา ให้สองคนนี้ ดูแล้ว
เอารถด้วย
รสกล้วยอ๋อได้
ไม่รู้จักเอารถนี้ดีกว่า
อ้าวสกดีดามาริงกระดิ่งกระดิ่งสกิดาสกิดามาริงกระดิ่งกระดิ่งสกิดามาริงกระดู I love you พอแล้วลูกสกิดามาริงกระดิ่งกระดิ่งสกิดามาริงกระดู I
ดาบะ
ไม่เห็นแล้วโยกขึ้นมาไม่เห็นกล้องขยับขึ้นมาโยกตัวขึ้นมา สกิดามาริง อ่ะเอาหลอดเสียบให้หน่อย เสียบหลอดให้หน่อยอ่ะเสียบหลอดให้หน่อยค่ะ I F เสียบหลอดใครยังไม่ได้ให้เขา พอแล้วลูก ใครยังไม่ได้ฟาโลค่ะน้องพอสค่ะ ฟาโลกับน้องพอสค่ะ มาทางนี้ฟาโล มาขยับไปทางโน้นให้เพื่อนมา มาเอามาทางนี้มาทางนี้ มานั่งลงเอาชิมก่อน อย่าเพิ่งอย่าหมุนอย่าหมุนลูกอะอร่อยไหมครับ ไป มาพอดมาอย่าเพิ่งไปทำนะตรงนี้ไม่เอานะ ขยับมา มา นั่งลง นั่งลงสวัสดีครับ เอาชิมก่อนชิม เอายกโป้มือหน่อยยกโป้มืออร่อยอร่อยเอาไปไปเอาไปค่ะ ไป อย่าดื้อเอาจะเอาอะไร นะใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ลูกเอาแตงโมอีกไหม นั่งลงอย่าดื้อสองคนนี้ขยับมาขยับมาช่วยคุณครู มีดครูวางไว้ไหน เดี๋ยว
อยากเอาแตงโม ก็อยากเอาแตง
สกิดามาริงกระดิ่งกระดิ่งสกิดามาริงกระดู I love you อ้าว อะไรนะนกกระจิบกระซิบนกกระจอกสิคะ นกกระจิบกระซิบนกกระจอกว่าหัวถลอกจะทำอย่างไร นกกระจอกบอกไม่เป็นไรเอายาแดงใส่แล้วก็หายทันที นกกระจิบกระซิบนกกระจอกว่าเข่าถลอกจะทำอย่างไร นกกระจอก นกกระจอกบอกไม่เป็นไรเอายาเขียวใส่แล้วก็หายทันที นกกระจิบกระซิบนกกระจอก สุดท้ายแล้วนะ หมดน้ำหวานแล้วนะ นกกระจิบกระซิบนกกระจอกอะไรอีก
ข่าวตลก
จะทำอย่างไร นกกระจอก
ไม่เป็นไร
เอาอะไรใส่
เอายาแดงใส่แล้วก็ทันที
อย่าทำบี้อย่างเงี้ยมันสกปรกแล้วนะเห็นไหมนะ ใส่ถังขยะนี่ถังขยะนี่ข้างล่างนี่ถังขยะ อ้าวไอ้หมุนสิ อ่ะหมุนหมุน
ว่าตาได้ไหมครับ
อ่ะจับไว้
ต้องถามขวด
สามแก้วค่ะ จับไว้จับไว้ เอาตัวมาทางนี้ ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นหน้าไอซ์เลย เอามือนี้ลง เอามือนี้จับใส่อันเดียว เอาสามอันก็พอนะลูกสามอัน ขยับมาไม่เห็นหน้าเธอเลยเนี่ยขยับมา ขยับมา ปั่นเสร็จหรือยัง ว่ามันเยอะเกินไปเอาออกอันนึง
อันนี้ของหนู
เดี๋ยวคนอื่นเขายังไม่ได้กินเลยเธอกินสองรอบแล้ว แบ่งคนอื่นกินด้วยแหละ เอาหลอดใส่แล้ว
กินตัวอะไรครับ
เอาไอซ์ยังไม่กินเหรอ
ครับ
กินเลย
ไม่ได้กิน
เอ้าครูให้แล้วเด๋
ยังไม่ได้กิน
ให้กินคนละแก้วแล้วเด๋
ตอนไหน
เอ้ายังไม่ได้กินเหรอ
ยัง
เอ้าครูให้คนละแก้วแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ยัง
เอาหลอดใส่เอา
แต่ว่าคนอื่นทำขวดน้ำหนูเหี่ยแล้ว
อะไรนะ
แต่ว่าคนอื่นทำรอหนูทำแก้วหนูเหี่ยแล้ว
เอาก็หนูอะกินแล้วเดี๋ยวเพื่อนอื่นยังไม่ได้กินก็ให้เพื่อนเขากินก่อนแหละ ฮะ ให้เพื่อนกินก่อนแหละ เดี๋ยววันหลังก็ปั่นอีก
ใครยังไม่กินต้องมือขึ้น
เอาหลอดใส่ ใครยังไม่กินให้เพื่อนกินก่อน มาน้องพัด
กินยกมือ
น้องพัดน้องพัดน้องพัด โอ้ไปไปลูกไปอย่ามันจะหกไปไป มามามาพัดมาเอาพัดนาที นาทีครับ พัดครับนั่งลงสวัสดีครับก่อน พัดพัดพัดมาเอาเขาลูก พัดมานั่งลง นั่งลง อ่ะ ดูเก่งมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนักเรียนมีชนแก้วด้วยเหรอคะ อร่อยไหม คนไหน คนไหนยังไม่กิน เอาสองคนนั้นมา มาน้องเบสน้องเบสมากับน้องอาเซียน น้องเบสกับอาเซียนนั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อนเดี๋ยวใส่น้ำแข็งให้ ไม่เคาะไม่ทำอย่างนั้น อารันอารันพอแล้วลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปั่นใหม่ก็ได้ กินทุกวันเลยซะ อะไรคะยังไม่ทานยังไม่ทาน ทานไม่หมดก็ไม่เป็นไรให้เพื่อนเขาทานช่วย ไม่เอาไม่เอาอารันพออารันอย่าผลักสิลูกอย่าผลัก อ่ะสวัสดีครับงามๆก่อนขยับมา ขยับมาเอาไหว้สวยๆค่ะ อ่ะไป น้องพอใจหนูทำอะไร โอ้ใจร้ายอ่ะ อย่าทำอย่างนั้นลูกเสียงดังไม่เอา
เจ้าหาย อยากไปฆ่ามัน เดี๋ยวมันมา
ใครยังไม่ทานนี่ลูก มาปังปังมาลูกมา นั่งลงปังปัง ไหว้สวยๆครับมาลูกอ่ะ
เจ้าหายมาดูดิ
อ้าว ยังเหลืออีกใบหนึ่งใครยังไม่ทาน ปาร์ตี้กินหรือยัง ยัง เอา ปังได้หรือยังสเต็มเอาไหมคะ เอาให้สเต็มก่อนลูกสเต็ม สเต็มมาทางนี้ลูกมาทางนี้เดี๋ยวครูเอาให้ลูก
ไม่ได้
กินผลไม้แทนก็ได้มันน้ำหวานหมดแล้ว
น้ำบานหมดแล้ว
จ้ะนั่งลงนั่งลงสปายนั่งลงตรงนี้ ขยับมานั่งนี่
รอด้วยกันไง
เอาตั้งขึ้นเร็วเอาตั้งขึ้นเร็วเอาตั้งขึ้นเดี๋ยวมันจะหกมากกว่านั้นเอาตั้งขึ้นเร็วๆเอาหยิบขึ้นหยิบขึ้นมันจะไหลนะ